กรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Focus จำกัดอยู่ในสายกับเรานะคะคุณสมชายประจักษ์สูตรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมชายได้ยินนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่นะคะคุณสมชายนะคะก็น่าจะเข้ามาพูดคุยกันนะคะเราเจอกันทุกปีในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะก็จะไปดูกันว่าผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ เอ่อเรื่องของเกี่ยวกับกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะเมื่อสักครู่ก็พูดถึงเรื่องเรื่องนี้นะคะเรื่องของลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะในส่วนของ Digital Focus เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะมีสินค้าอะไรจะมาแนะนำนะคะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีนะไอ้กล้องนี้นะคะติดบ้านเนี่ยจะมุมไหนก็ตามกล้องรถยนต์กล้องบ้านเนี่ยต้องมีเลยนะคะราคาก็ย่อมเยามากเลยสวัสดีค่ะคุณสมชายค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ยังไม่ได้ยินกันนะคะสำหรับในส่วนของเอ่อทางกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Focus จำกัดนะคะปัจจุบันนี้ก็มีการนำเข้าระบบกล้องวงจร ปิดนะคะสำหรับตัว Hikvision ที่หลายคนรู้จักเนี่ยนะคะอันนี้เข้ามาเป็นรายแรกนะคะโอ้น่าจะน่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งคะสำหรับในส่วนของเอ่อยี่ห้อนี้นะคะใครที่ใช้อยู่ก็เดี๋ยวรอฟังนะคะว่าในปีหน้านะคะเอ่อเขาจะมีอะไรใหม่ๆให้มาติดตามกันบ้างนะคะคุณสมชายสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินชัดเจนนะคะ
อ๋อได้ยินครับ
อ่าได้ยินแล้วนะคะสำหรับคุณสมชายประจักษ์สูตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Focus จำกัดนะคะที่ก่อตั้งมายี่สิบ ยี่สิบกว่าปียี่สิบสามใช่ไหมคะปีนี้
ยี่สิบสามปีแล้วครับครับผม
โอ้โหนานมากแล้วนะคะก็อยากทราบปัจจุบันนี้ทางบริษัท Digital Focus เนี่ยมีการนำเข้ามีการจัดจำหน่ายสินค้าอะไรบ้างคะ
คือเราตอนนี้นะครับ เราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องวงจรปิดยี่ห้อ Hikvision นะครับ
ค่ะ
ก็เราเป็นตัวแทนมาน่าจะสิบเก้าปีแล้ว ส่วน Hikvision นี่ก็เป็นผู้ผลิตกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ
โอ้เกือบยี่สิบแล้วนะคะ
เขาก็มี
ค่ะ
solution ครบนะฮะมีมีเช่นว่าพวกระบบ car park ระบบ visitor พวกพวกระบบที่ควบคุมการเข้าออกพวก gate แล้วก็กล้องตรวจจับใบหน้า ตรวจจับป้ายทะเบียนรถแล้วก็ ส่วนใหญ่จะใช้กับงานพวก อาคารอัจฉริยะแล้วก็พวก พวก เกี่ยวกับพวก พวกเกี่ยวกับโรงงานนะฮะโรงงานอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ยังมีพวกกล้องตรวจจับ
ค่ะ
นับคนเข้าออกนะครับแล้วก็พวกตรวจจับพฤติกรรมส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะใช้พวกในงานพวกเขาเรียก
อ๋อ
smart retail พวกใช้ตามห้างนะครับว่าเราเข้าไปเนี่ยเขาจะนับคนนะ
ค่ะ
เหมือนว่าใครเข้าไปในห้างนะว่านับว่าเข้าออกกี่คนนะครับเพื่อจะช่วยในการพัฒนาเรื่องเรื่องเรื่องการขายให้ดีขึ้น
อ๋อ
แล้วเราก็จะทาง
อืม
Hikvision ก็ยังมีพวกกล้องติดในรถขนส่งนะฮะ พวกรถโดยสารรถพยาบาล
ค่ะค่ะ
รถโฟล์คลิฟต์
อือฮึ
ผ่านเครือข่าย สี่จี พวกนี้เขาเรียก smart transport เดี๋ยวนี้จะเป็นอัจฉริยะกันหมดนะฮะแล้วก็เออ
ค่ะ
เราตอนนี้เราก็ทำงานกับพวก พวกมูลนิธิเกี่ยวกับกู้ภัยอยู่เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีงานใหญ่นะฮะที่ที่ เอ่อที่ทางทางอีสานนะครับเกี่ยวกับการประชุมแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็จะเอาเทคโนโลยีไปโชว์นะครับ แล้วก็ยังมีพ้วกกล้อง
โอ
กล้องตรวจจับความเร็วพวกการฝ่าไฟแดง
ค่ะ
กดการติดตามคนร้ายตัวนี้นี่เขาจะใช้ในงานพวก smart city พวกพวกจราจรกับพวก track ตามคนร้ายนี่เขาเรียกเขาจะเรียก
อืม
solution ว่าพวก smart city นะครับ
ค่ะ
solution
อืม
แล้วก็
คือใช้เทคโนโลยีเต็มรูปแบบเลยว่าอย่างนั้น
โหคือ Hikvision นี่ใหญ่มากนะเขาน้องๆกับ
ค่ะ ค่ะ
หัวเว่ยเลยหัวเว่ยนี่ใหญ่สุดนะ แต่ลองลองลงมาก็มีน่าจะเป็น
ค่ะค่ะ
Hikvision นะครับส่วนนี้
อือหือ
ยังเรายังมีกล้องพวกตรวจจับความร้อนนะครับต้องตรวจจับความร้อนที่
ค่ะ
ปีสองปีที่บูมมากเพราะว่าเผอิญ เอ่อตอนนี้เราเน้นเรื่อง green energy ใช่ไหมคนก็เปลี่ยนจากน้ำมันมาพวกใช้พวกไฟฟ้าพอใช้ไฟฟ้าก็ที่พวก
ใช่ค่ะ
อี วี charger พวก solar rooftop แล้วพวกแบตเตอรี่ก็เริ่มนำมาใช้เพราะราคามันถูกแต่ปัญหาคือเรื่องพวกนี้นะ
อืม
มันมีปัญหาเรื่องพอเกิดความร้อนและการติดตั้งที่ไม่ค่อยมาตรฐานเนี่ยมันก็จะเกิด spark ทำให้เกิดไฟไหม้นะฮะก็เลยก็ต้องมีกล้องตรวจจับค้วามร้อนไปจับ
โอ ความร้อนตรงนี้ให้ค่ะ
จับ จับไปที่ product ก่อนว่าพอมันเกิดร้อนนะครับ มันก็จะมีไปเตือน
ค่ะมันก็จะเตือน อือฮึ
ใช่แต่แต่ถ้าเราเอาตรวจควันนะปรากฏโหมันไหม้แล้วแต่ถ้าความร้อนนี่มันมันยังไม่ไหม้เราก็สามารถจะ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 ไปปิดระบบก่อนก่อนที่ไฟจะไหม้นะครับ
ค่ะ โอ
และจริง้
อันสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเห็นมีโฆษณาเยอะมากเลยนะคะสำหรับเรื่องของการเชิญชวนให้ติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาหรือว่า
อ่าครับผม
solar rooftop ไอ้ตัวเนี้ยสามารถช่วยได้ใช่ไหมคะคุณสมชาย
คือคือจริงๆตอนนี้มีกฎหมายเขามีมีระบบ shutdown ให้แล้วนะฮะ แต่แต่โรงงานผมสังเกตคนที่จะติดพวก
อ๋อ
thermal ต้องเป็นงบสูงตัวอย่างเป็นโรงงานใหญ่ๆพวกญี่ปุ่นพวกอะไรพวกนี้พวกฝรั่งเนี่ยแล้วก็โรงงานจีนที่ใหญ่ๆเขาแต่แต่ตามมาตรเขาเดี๋ยวนี้เขามีระบบ
ค่ะ อ่าฮะ
automa automation เขาเรียก rapid shutdown อยู่นะครับแต่พวก
อืม ค่ะค่ะ
อี วี charger ก็น่าติดแล้วแต่แบตเตอรี่เนี่ยอย่างนี้ตอนนี้บ้านผมมีโครงการจะติดผมว่าคงต้องติด thermal แล้วผมไม่ค่อยไว้ไว้วางใจเพราะเพราะถ้าบ้านเราเนี่ยเราไปประหยัดเดี๋ยวมีไฟไหม้ก็ไม่ไม่ไม่คุ้มนะครับนะฮะแล้วจริงๆนะครับผม
ค่ะ ฮะฮะ เออ ก็คือติดป้องกันไว้ก่อนมันมันจะส่งสัญญาณมาที่มือถือเราเลยได้ใช่ไหมคะสำหรับไอ้กล้อง
ใช่ เออใช่ฮะส่งสัญญาณมาที่มือถือเลยครับผม
โอ้ทันสมัยมากกล้องตรวจจับความร้อนบ่าเป็นที่นิยมแล้วยังคะตอนนี้เอ่อสามารถที่จะ
ทันสมัย ใช่ โอ้โอ้ตอนนี้ บูมแล้วฮะเริ่มบูมมาเพราะว่าตอนนี้หลายส่วนใหญ่จะเน้นพวกโรงงานเป็นหลักโรงงานกับพวก
บูมแล้วนะคะ อ๋อ
เอ่อพวกพวกการไฟฟ้าพวกนี้ก็
ค่ะ เน้นโรงงานเป็นหลักก่อนอือฮึ
ใช่ใช่ครับผมแต่บ้านน่าจะเริ่มตอนที่คนก็เอาแบตเตอรี่แพ็คมาใช้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
แล้ว
เออแต่ว่าเฉพาะถ้าถ้าใช้พวกเอ่อ อี วี Charger ธรรมดานี่คือยังไม่จำเป็นเหรอคะหรือว่าจะใช้ก็ได้ไอ้ตัวเนี้ย
ผมว่าควรจะเป็นนะเพราะว่า บางทีติดติดที่ บางเห็นเขาติดที่ใต้ใต้ ใต้อาคารเนี่ยถ้าไหม้หรือว่าอย่างอย่างวันก่อนก็เห็นที่ใน
อืม
YouTube นะที่เกาหลีก็โอ้โหไหม้ทั้งตึกเลยฮะ
โอ
อันตรายพ้อที่จอดรถนะครับแต่ถ้าเรามีระบบนี้ก็ช่วยได้นะครับผม
โอ้ ค่ะ ก็ได้เลยนะคะอืมขอขอแอบถามราคานิดนึงได้ไหมคะกล้องตรวจจับความร้อนเนี่ยราคาเริ่มต้นประมาณสักเท่าไหร่
แล้วก็ ราคาตอนนี้ก็ คือ โอ้เพื่อนผม คือคือ คือตัวใหญ่ผมจะไม่ค่อยลงรายละเอียดนะครับเห็นเห็นเขาขายเป็นโปรเจกต์เขาจะรวมเป็นโครงการไปนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เรายังมี Hikvision ก็ยังมีพวก Hikvision ก็ยังมีพวกจอ
อ๋อค่ะ
แอล อี ดี เห็นไหมเดี๋ยวนี้นิยมมากฮะอย่างอย่างที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เห็นไหม
อือหือ ราคาจับต้องได้แน่ค่ะอือหืออันนี้ก็ได้เหมือนกัน
คือเราเอ่อก็ได้งานที่ศูนย์ประชุมเนี่ยครับผม
เนี่ยค่ะ อืมค่ะคือคือตอนนี้นอกจากเอ่อในส่วนของสินค้า Hikvision แล้วเนี่ยนะคะ Digital Focus เนี่ยนำสินค้าอะไรเข้ามาอีกบ้างคะที่มาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็เป็นที่นิยมตลอดทั้งปี
คือ เราก็นำพวกหุ่นยนต์บริการนะครับหุ่นยนต์ที่เดินเดินเห็นไหมที่ในในร้านอาหารเช่น เอ็ม เค เราก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับเราใช้ยี่ห้อ
อ๋อค่ะค่ะ
นำเข้ายี่ห้อกินนอนฮะเป็นอันดับหนึ่งของจีน
หุ่นยนต์ส่งอาหารค่ะอือหือ
แล้วก็ที่กำลัง อ่าส่งอาหารครับ แล้วก็
อืม
ที่กำลังเป็นที่นิยมนะฮะโดยเฉพาะในเมืองจีนเนี่ยโรงแรมทั้งหมดเขาก็จะติดกล้องที่ใช้กับ ในการส่งอาหารไปให้ที่แขกถึงห้องนะเพราะไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้มันจะขึ้นลิฟต์เองได้นะฮะก็ค่อนข้างจะบูมมากเลย
ค่ะ โอ้อันนี้ก็มาแล้วใช่ไหมคะในบ้านเราหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นลิฟต์เองส่งอาหารได้
นะฮะ อ่ามีฮะมีแล้วครับผมมีแล้วครับ
มีแล้วนะคะโอ้นำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อตอนนี้ก็คือแพร่หลายอยู่ตามโรงแรมเหรอคะหรือว่าตามร้านอาหารอย่างเดียว
มีแล้วครับผม คือคือตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ในเมืองไทยตอนนี้เริ่มจากโรงพยาบาลเยอะฮะเริ่ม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 จากโรงพยาบาลอยู่แต่จริงๆเมืองจีนเนี่ยเขาเขาจะเน้นโรงแรมเป็นหลักโรงแรมเยอะนะครับ
อ๋อ โรงพยาบาลก่อน ค่ะ
ครับผม
อืม นะคะนี่คือเทคโนโลยี
แล้วก็เราก็นำหุ่นยนต์พวกใช้กับ warehouse ยี่ห้อควิกตอนเข้ามาแต่พวกนี้จะเป็นงานโปรเจกต์นะครับเพราะว่า
ค่ะ อือหือ
ค่อนข้างจะ
อืม
ใช้เวลาในการที่จะออกแบบดีไซน์ นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อืมนะคะอันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีนเลยใช่ไหมคะคุณสมชาย
คือคือเพื่อเราเราได้สินค้าของ Hikvision Hikvision นี่เขาอย่างที่บอกฮะเขาเขาน้องๆหัวเว่ย พอพอ
ค่ะ
พอผู้จัดการเขาออกไปส่วนใหญ่เขาก็ไปอยู่โรงงานระดับดีๆเขาก็มาหาผมก่อนผมเลยได้ ได้สินค้าดีๆจากเมืองจีนนะครับแล้วก็เราก็ยังจะนำเข้าพวกพวก
อืม ค่ะ
Presentation นะครับ พวกระบบเสียง
อ๋อฮะ
ห้องประชุมพวก Public Address นะฮะเสียงเสียงตามสายนะครับเพราะตอนนี้
ค่ะ
หลายอบตเทศบาลเขาจะเริ่มสนใจเปลี่ยนจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลแล้วเราเราเราได้ยี่ห้อ
อ๋อ
ที ซี เอ่อ ไอ ที ซีนะฮะเป็นยี่ห้อแล้วเราเพิ่งส่งวิศวกรไปอบรมที่ต่างประเทศเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็คิดว่าตลาดน่าจะเป็นพวกโรงเรียน
โอ้ ค่ะ อือฮึ
มหาวิทยาลัยพวกเทศบาลอะไรนะฮะครับผม
ค่ะ โอ้ใช้ในห้องประชุมสบายเลยนะคะทุก
ใช่ครับผม
ทุกอบตน่าจะต้องมีใช่ไหมคะเออ
อ่ามีครับมีครับเพราะราคาเขาค่อนข้างดีด้วยครับ
น่า น่าน่าจะต้องมี ระบบเสียงต้องดีค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็
อืมอืมนี่
เราก็ยังนำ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 พวกกล้องเรียก ดี ไอ วาย นะฮะกล้องตัวเล็กๆเหมือนหุ่นยนต์เล็กๆนะฮะ
ค่ะ
ขายในตาม
ค่ะ
Lazada Shopee เราก็ได้โรงงานอันดับ
อ่าฮะ
อันดับต้นๆของจีนที่เขาขายใน อีคอมเมิร์ซนะฮะเป็นคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็มีเขาให้อุปกรณ์พวกสายก็ยาวนะฮะแล้วก็เสียงดีแล้วกล้องชัดนะครับเราเราใช้ชื่อของเราเองเป็น
ค่ะ อืม
โอ เอ็ม ชื่อว่า ดี จี เอฟ รุ่น ซี สามสาม นะฮะตอนนี้เรามีโปรโมทนะปกติเรา
ดีจีเอฟ
ซี สามสาม ครับผม
ค่ะ
ปกติเนี่ยขายอยู่
อ๋อ ค่ะ
น่าจะประมาณเก้าร้อยกว่าบาทตอนนี้เราขายแค่เก้าหกร้อย
โอ้
หกร้อยเก้าสิบนะเราเป็น
ฮะ
หมอสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับดูแล
กล้องวงจรปิดหกร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม
โอ้โหมันถูกมาก
ติดตั้งเองได้นะฮะ เป็นเป็นเป็นระบบเอ่อเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
ดี ไอ วาย นะครับเป็นน่าจะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลย
โอ้ ก็คือติดตั้งได้เลยตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะใครจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้
อ่าใช่ฮะครับผม
อันนี้หาซื้อได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเอ่อดูเอ่อขายขายอยู่ตอนนี้เริ่มขายแล้วครับ
หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะท่านผู้ฟัง โอ้ราคาย่อมเยามากนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เพิ่งนำมาเข้ามาใช่ไหมคะสำหรับตัวนี้
ครับ เข้ามาประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้วครับ
อ๋อสี่ห้าเดือนแล้วนะคะ
ครับผม
ดี จี เอฟ รุ่น ซี สามสาม นะคะ
สี่สามสามครับ
อืม โอ้หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะใครจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปดูแบบเรียลไทม์ผ่านแอปในมือถือได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ได้เลย ได้เลยฮะได้เลยได้เลย
ติดตั้งก็ไม่ยากนะคะคุณสมชาย
ไม่ติดตั้งเองได้เลยครับดีง่ายมากเลยครับเป็นเป็น plug and play เลยครับ
อ๋อ มีคู่มือง่ายๆเลยนะคะ
อ่า
ค่ะก็ถ้างั้นถามภาพรวมนิดนึงว่าผลประกอบการปีนี้ค่ะสองห้าหกเจ็ดที่กำลังจะผ่านพ้นไปไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วที่เราได้คุยกันเนี่ยค่ะ
คือคือปีที่แล้วที่คุยกันเป็น ปีที่แล้วยอดไม่ค่อยดีนะครับก็สี่ร้อยกว่าล้านปกติเราได้ห้าร้อยกว่าก็ปีนี้กลับมาใหม่นะปีนี้ก็ดีขึ้นเพราะว่าเรา
ค่ะ
เราเราเน้นเรื่องเรื่องการบริการนะฮะเราคือช่วงช่วงหลังโควิดเนี่ยลูกค้าจะจะเอาแต่ราคาเราก็ไม่ยอมเราไม่สู้เราก็ปล่อยไปนะฮะหลังๆพอลูกค้า
อืม
ไปซื้อไปซื้อคู่แข่งปรากฏบริการไม่ดีเขาก็เริ่มกลับมาหาเรานะก็ข้อดีคือ
ค่ะ
เราเราใจแข็งนะฮะ คือคือถ้าขายขายขาย
ต้องใจแข็งนิดนึงค่ะ
ขายขายขายกำไรน้อยไม่คุ้มเราก็ไม่ทำนะฮะแต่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  ยอดขายขึ้นจริงแต่กำไรก็ไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าเราก็ต้องสู้บ้างไม่งั้นเราก็ขายไม่ได้ก็ปีนี้น่าจะประมาณห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบอัพนะห้าร้อยเจ็ด้สิบปีแล้วประมาณสี่ร้อย
โอ
สี่ร้อยห้าสิบก็ขึ้นมาเป็นร้อยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็กำไรก็
ดีกว่าปีที่แล้ว
ดีกว่าปีที่แล้วครับผม
นะคะ อืมค่ะอันนี้เป็นผลพวงจากที่เราไปทำแบบเป็นโครงการที่ที่เราเคยคุยกันไหมคะหรือว่าเป็นลูกค้าทั่วไปค่ะ
อ่าใช่ฮะ อ่าใช่ฮะเราเราก็จะได้ลูกค้าพวก retail งานโปรเจกต์เยอะนะครับแล้วลูกค้าต่อเนื่องส่วนใหญ่เขาจะ
อืม
บางที่เขาไม่ bid เลยเขาเขาให้เราทำเลยต่อนะครับ
ค่ะ อืมฮึถามนิดนึงค่ะคุณสมชายให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริการหลังการขายมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับ Digital Focus เนี่ยค่ะ
โอ้เราคือเราที่เราเราอยู่ได้เพราะเราเราให้บริการหลังการขายที่ดีนะครับคือคือผมจบวิศวะเนี่ยผมเน้นเรื่องเรื่องการบริการเลยแล้วผม
ค่ะ อันนี้เป็นหัวใจเลยใช่ไหมคะค่ะ
คือตอนนี้ผมว่า คือผมว่าแพ้ชนะอยู่ที่การติดตั้งและบริการนะครับเพราะลูกค้าหลายที่นะผมหลายแห่งผมสังเกตนะ
อืม
คือเขาไม่ได้เอาคนคนต่ำสุดนะเขาเอาคนที่ราคาที่ที่ที่พอได้แล้วก็เน้นโปรไฟล์บริษัทเน้น
ค่ะ
reference นะครับ
อือฮึ ค่ะ อืมให้ความสำคัญเลยอันดับอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ไม่งั้น
ใช่ใช่
ก็คือจะจะอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะเอ่อเรียกว่าความเข้าใจไม่ตรงกันนะเรื่องเทคโนโลยีบางทีแค่ติดกล้องวงจรปิดตัวเดียวเนี่ยใช้เวลานานมากมันยากในการทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีช่างไม่มีเจ้าหน้าที่ที่แบบเอ่อให้ความรู้อย่างเพียงพอบางทีก็อาจจะยากไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะสำหรับในส่วนของบริษัทนะคะแล้วก็
แล้ว แล้วผมผมเสริมหน่อยนะฮะแล้วจริงๆเนี่ยเรามีเราได้มาตรฐานค่อนข้างเยอะนะฮะเราได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า มาน่าจะประมาณขึ้นปีที่ สิบห้า สิบหก แล้วเราได้มาตรฐาน สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ และล่าสุดเราได้มาตรฐานมอกนะฮะเอ่อ
ค่ะค่ะ
S นะสำหรับ
ค่ะ
ดูแลกล้องวงจรปิด คือเราค่อนข้างเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานนะฮะแล้วส่วนใหญ่
อืม
bidding บางทีเราก็เอาเอามาตรฐานนี้เข้าไปเข้าไปเป็น reference ด้วย
ค่ะนะคะคือบางปีเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า Digital Focus เนี่ยเหมือนดูจะสวนกระแสไหมคะในการเติบโตสำหรับในเรื่องของยอดขายยอดจำหน่ายในในภาพรวมอะค่ะคุณสมชาย
คือต้องชมต้องชมอสมทนะฮะวิทยุ คือคือคือผมสังเกตนะฮะลูกค้าผมส่วนใหญ่เป็นลูกค้า
ค่ะ
middle high นะฮะ
อืม
ผมว่าเกินครึ่งนะฟัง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 
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า ผมมีโฆษณาตอน
ขึ้นนี้เลยใช่ค่ะ
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้ากับตอนประมาณสักทุ่มนะฮะไปไหนบางทีแต่
โอ้
มันเป็นเป็น brand awareness เขาบอกโอ้ยพี่เป็นเจ้าของเลย Digital Focus ผมฟังทุกเช้าเลยอะไรเงี้ยก็ภูมิใจนะ
ค่ะ โอ้โห
คือคือทำให้เรามีลูกค้าเขาเกิดความมั่นใจว่าโอ้ดิจิทัลโฆษณามา
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีไม่ ต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงนะและ
ค่ะ
product เราก็ดีด้วยนะครับ
อืม นะคะเพราะนั้นก็มั่นใจ ถ้างั้นทราบมาว่าทาง Digital Focus เนี่ยจะมีการทำ ซี เอส อาร์ กันทุกปี อยากทราบว่าปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบกันล่วงหน้าค่ะ
คือเราคือคือคือเราทำ ซี อาร์ ซี เอส อาร์ มาตั้งแต่บริษัทเรายังเล็กๆนะฮะเราแต่ปีนี้เรามี กล้องวงจรปิด Hikvision แล้วก็พวก
ค่ะ
Smart Home Wulian ที่ยังค้างสต็อกอยู่เพราะเราสั่งของมาเยอะเกินไปก็ยังค้างแต่เป็นของใหม่นะฮะสามปียังใช้ได้นะครับแล้วก็ต้นทุนประมาณสักหกล้านได้ไหมฮะถ้าขายจริงๆน่าจะได้ถึงแปดถึงสิบล้านแต่ผมดูแล้วถ้าขายขาดทุนก็อย่าไปขายดีกว่าเราเราก็มอบให้กับ
อือฮึ ค่ะ อื ม ค่ะ
องค์กรการศึกษาเลยนะฮะก็มอบให้วิศวะลาดกระบังไปหนึ่งล้านนะครับ
อือฮึ
เทคนิค
ค่ะ
ทั่ววิทยาลัยเทคนิคสามสิบแห่งทั่วประเทศเลยนะครับก็แห่งละหนึ่งแสนรวมสามรวมสามล้านแล้วก็
โอ้
เอ่อเมื่อวานนี้เพิ่งเพิ่งมอบให้มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอีกหนึ่งล้านนะครับแล้วก็กำลังนัดท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
จะมอบให้ให้กับกรมให้กับศูนย์ศูนย์สถาบันทั่วประเทศอีกหนึ่งล้านนะครับยังยังยังกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเราจัดอบรมช่างกล้องวงจรปิด ตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปัจจุบันนะฮะ
อืม
สามพัน กว่าคนแล้วนะฮะก็เป็นความภูมิใจว่าเราทำต่อเนื่อง
โอ้สิบปีนี่สามพันกว่าแล้วนะคะ
สามประมาณสามพัน
อ่าฮะ
คนประมาณ สามพัน น่าจะใกล้ๆ สามพัน ครับปีนึงปี้แรกก็
โอ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีปีต่อไปก็แปดร้อยแล้วช่วงช่วงหลังโควิดก็ก็ประมาณสักอีกอีกอีกพันกว่านะฮะรวมแล้วประมาณ
ค่ะค่ะ
สามพัน นะครับ
อืมก็สาธุด้วยเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยสำคัญมากนะคะช่างเหล่านี้ก็คือกระจายกันอยู่ทั่วประเทศไทยสามพันกว่าคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะคือข้อดีคือเราเหมือนกับเป็นเป็น shop marketing ถ้าเขารู้จักเราเขาก็เขาก็ใช้แบรนด์เราเขาก็เวลาไปไหนเหมือนเหมือนเหมือนเราทำกับ
อืม
นักนักศึกษานะครับพอนักศึกษาก็คุ้นกับแบรนด์เรา
ค่ะ
คุ้นกับเหมือนเหมือนกับการลงทุนระยะยาว ไม่ไม่ได้ short term นะเราก็หมายถึงว่าเราเราก็ทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เราก็ทำ เอ็ม โอ ยู พัฒนาหลักสูตรพวกกล้องวงจรปิดแล้วก็ เอ ไอ โอที
ค่ะ
นะครับแล้วก็รับนักศึกษาจาก
อือฮึ
หลายแห่งนะฮะโดยเฉพาะที่ลพบุรีกับมินบุรีนะมามาฝึกงาน ที่ Digital Focus เป็นโครงการทวิภาคีหนึ่งปีนะฮะเราก็
อืมหืม
สอนให้เขาทำงานเป็นนะ ครับผม
ค่ะ ค่ะในส่วนของแผนการทำตลาดปีหน้าเนี่ยอยากทราบนิดนึงนะคะว่าเอ่อจะจะยังไงบ้างสำหรับแผนการตลาดปีหน้าค่ะต้องวางแผนยังไงกัน
เอ่อ แผนการการทำตลาดปีหน้านะเราเราก็คงเน้นสินค้าของของ Hikvision เป็นหลักนะครับก็
ค่ะ
Hikvision เขาเขามี solution ค่อนข้างครบนะครับเราก็คิดว่าเอ่อเราก็จะเพิ่มสินค้าพวกเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์ที่กล่าวถึงนะครับแล้วพวกสินค้าพวกพลังงานมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คิดว่าน่ายอดน่าน่าจะขึ้นก็ก็กะว่าน่าจะ
อืม ค่ะ
เอ่อเราเราตั้งเป้าไว้สูงหน่อยฮะน่าจะประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะเรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้เลยนะคะเรื่องของเนี่ยค่ะเอ่อเรื่องของเกี่ยวกับเอ่อกรณีที่เอ่อลูกค้าหลายคนนี่นะคะเขาก็ค่อนข้างเอ่อจะซื้อของจากทางจีนโดยตรงอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาเยอะมากปัจจุบันนี้นะคะมีแอปพลิเคชันอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายตรงนี้เนี่ยมีการรับมืออย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับสินค้าจีนที่เข้ามาขายแบบจากโรงงานจีนโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่เป็นปัญหาหลักของของคนไทยโดยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับคือ
ค่ะ
คือจีนเขามีปัญหากับเรียก geopolitics กับพวก
อือฮึ
สหรัฐกับพวกยุโรปนะครับทำให้เขาเอาของมาระบายแถวอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยอย่างผมก็เจอบางทีเขาก็เข้าตรงนะครับเราวิธีการแก้ปัญหาเราก็เตรียมมาประมาณ
ค่ะ อืม
สองสาม ปีแล้วคือเราเราพัฒนาแพลตฟอร์มของเราเองนะฮะคือเราเอาแพลตฟอร์มเราครอบ
ค่ะ
product เข้าไปเลยถ้าเราเอาของเขาหมดเนี่ยเขาก็ เอ่อเวลาประมูลบางทีเราไปวางเขาเขาก็ให้คนอื่นเข้ามาแข่งเราได้เราก็ทำแพลตฟอร์มครอบไปนะฮะอย่างกล้องวงจรปิดเราทำแพลตฟอร์มพวก เอ ไอ tagging นะฮะ เป็นระบบ tag ใช้ระบบ
ค่ะ
จี พี เอส คือใช้ใช้กล้องกล้องนะครับใช้กับกล้องวงจรปิดเพราะตอนนี้
อ๋อฮะ ค่ะ
บริษัทขนส่งหลายแห่ง จะต้องต้องการจะอัพอัปเกรดนะฮะจาก จี พี เอส มาเป็นกล้องที่เห็นหน้าด้วยเมื่อก่อนมีแต่ จี พี เอส ไม่เห็นนะครับตอนนี้หลายหลายที่เขาเขาก็ทางลูกค้าขอร้องให้ติดกล้องในรถขนส่ง
อ๋อ
รถโดยสารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรถพยาบาลซึ่งเดี๋ยวเราอย่างที่บอกเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไปงานพวก มูลนิธิ รถฉุกเฉินนะครับผ่านเครือข่าย สี่จี
ค่ะ
ข้อข้อเด่นของเราคือของเราจะทำพวกรายงานให้ให้กับเจ้าของเจ้าของบริษัทขนส่งให้เขาให้เขาแบบดูได้เลยทุกวันเลยอยากดูเมื่อไหร่ก็ดูได้ถ้าเผื่อไม่เขาเขาไม่ต้องไปจ้างพวก
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ เออ
แอดมินบางทีก็บวกช้าบวกผิดก็แล้วเราเน้นราคาถูกนะครับผมแล้วก็
อ๋อใช่ ค่ะเออ
ส่วนแพลตฟอร์มตัวที่สองนะครับ เป็นเราเรียกว่า ดี จี เอฟ Car Park Visitor Platform
ค่ะ
ใช้ร่วมกับ ระบบ Car Park ระบบของ Hikvision ซึ่งเขาขายดีนะแต่สังเกตมาที่ตามตึกหรือว่าตามห้างจะใช้ยี่ห้อ Hikvision ทั้งนั้นเลยนะฮะเราก็พัฒนาแพลตฟอร์มให้คือส่วนใหญ่คือของจีนเนี่ยเขายังไม่ครบเราต้องพัฒนาพวกแพลตฟอร์มเช่นว่าระบบ
อืม โอ
จ่ายตังค์
้
นะฮะระบบพวก
ค่ะ
เรียกทันสมัยตามความต้องการของลูกค้าและตัวสุดท้ายนะฮะบนแพลตฟอร์มที่เรา
อืม
พัฒนาขึ้นมาเองเป็น ซี อาร์ เอ็ม นะครับ เพราะ ซี อาร์ เอ็มของฝรั่งเนี่ยแพงแล้วก็ราคาสูงเราก็เขียนขึ้นมาเองก็ลงทุนหลายล้านเหมือนกันแต่ก็ผมคิดว่าคุ้ม
ค่ะ
ก็เลยช่วยงานพวกงานขายงานบริการทางการขายนะครับเราก็เอามาใช้งานของเราเองแล้วเราก็จะไป
ค่ะ
support พวก พวก sub ติดตั้ง sub บริการซึ่งคุณศิไรก็บอกว่าเออทำไมเรายังอยู่ได้เพราะเราต้องเน้นบริการแล้วก็เอาแพลตฟอร์มนี้เข้ามาช่วยด้วยนะฮะแล้วก็
อืม
อนาคตเราก็จะไป ไปถึงกับพวกตัวแทนจำหน่ายก็เวลาเขาสั่งซื้อของหรือว่าประวัตินี้เราก็จะได้รู้นะครับ
ค่ะ อือหือค่ะนี่คือสิ่งที่มีการลงทุนในการพัฒนานะคะสำหรับตัวของบริษัทนะคะนี่ค่ะสุดท้ายจะฝากอะไรกับท่านผู้ฟังบ้างคะสำหรับในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะสำหรับ Digital Focus ค่ะเชิญค่ะคุณสมชาย
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางอสมทด้วยนะฮะก็สนับสนุนก็ผมว่าทางอสมทก็เป็น วิทยุคลื่นความคิดที่มีคนฟังมีผู้ฟังเยอะนะครับก็ทำให้เรา ก็เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ฝากสินค้าของ Digital Focus นะครับว่าเราเราก็เป็นบริษัททำ solution นะครับ สินค้าโดยเฉพาะสินค้าของ Hikvision นะครับและสินค้าไฮเทคพวกหุ่นยนต์พวกแบตเตอรี่เราก็จะเอาเข้ามานะครับแล้วพวก อี วี Charger นะแต่ท่านท่านที่สนใจนะครับอาจจะดูจากเว็บไซต์เราได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลโฟกัส ดอท o ดอท ที เอช นะครับ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หก แปด เก้า แปด เก้า แล้วเรามี ไลน์ แอดด้วยนะครับ
เบอร์นี้เลย
ไลน์ แอด Digital Focus นะครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์แล้วก็พูดคุยกับแอดมินเจ้าหน้าที่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองตลอดไป ปีหน้าเราคงได้เจอกันอีกแน่นอนนะคะขอบคุณคุณสมชายค่ะ
เจอกันปีละครั้งนะครับ ขอบคุณคุณศรีวิไลครับท่านผู้ฟังนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมชายประจักษ์สูตรค่ะ
สวัสดีครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Focus จำกัดนะคะ โอ้โหผู้